สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวที่จับมือถือ Motowolf ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยชอบอันไหนประทับใจอะไร อย่างแรกเลยเนี่ยผมใช้มา รุ่น เป็นชุดแรกเลย มันใช้ดีนะใช้ดีล็อกแน่นแต่เว้ย ใช้งานยากยาก นะครับ มันต้องเอาใส่ใช่ไหมเอาใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ขันบีบตัวนี้ให้แน่น บีบไว้ ทีเนี้ยมันมีปัญหาถ้าคุณเป็นพวกเคสหนาๆเคสใหญ่ๆอย่างผมเนี่ย เนาะ เห็นปะ แล้วมันก็จะลงแบบเห็นไหมเห็นนี่ไหม มันลงไม่สุดเว้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าแป๊บนึงนะ เนี่ยเราต้องหมุนลงมาใช่ไหม หมุนพอหมุนเยอะไปเนี่ยมันหลุดเกลียว หลุดเกลียวเสร็จผมต้องเอามาใส่นี้ แล้วบีบเข้ามาสักหน่อย เพื่อให้มันกลับเข้ามาที่เกลียวได้ ขอไปไม่ค่อยสบายนิดหน่อยทีนี้มันก็ได้เนาะก็บีบ ครับมันก็ ใช้งานได้แต่เราใช้มันไม่สะดวกเว้ย เห็นไหม ทีนี้พอจะถอดออกก็ เนี่ยใช้จะทีจะถอดออกก็ต้องมาหมุนนึกออก บางทีหมุนแน่นไป เราก็กลัวมันหลุดเนาะมันก็แบบ บีบเคสพอสมควรเลย โอเคทีนี้มาดูแต่ละตัวของ Motowolf ที่ผมใช้มานะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันเนี้ยมันไม่หลุดหายหรอกผมถอดออก เพราะว่า มันอยู่ตรงปุ่ม สแกนนิ้วพอดีเลยโทรศัพท์ผมสแกนทางนี้เนาะ เวลาใช้งานเวลาเอาเข้าเนี่ยมันเข้าอย่างนี้ นะครับ เห็นไหม เห็นปะ นั่นอะไรไหม มันต้องออกแรงเว้ย แต่มันแน่นนะมันแน่นแน่นหนา มันเกี่ยวไว้เลยแหละ เรื่องการสั่นเนี่ยมัน เป็นประเด็นรองเอาประเด็นล็อกก่อน เรามีให้เลือกทั้งการสั่นไม่การสั่นนะช่างมัน โอเคมันเกี่ยวดีเว้ยใช้งานดี เห็นไหมครับ แล้วนี่เห็นไหมตำแหน่งเขาไปติดพอดีกับที่ผมสแกนนิ้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับตัวเนี้ย แต่ มันล็อกดีมันก็เอาออกยากเว้ย บางทีเราขับรถอยู่เราด่วนๆเราแบบ หยิบมาถ่ายรูปเนาะ ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ดันจน เคสผมขนาดเนี้ย เห็นไหม เนี่ย เห็นปะ ก็ออกได้ ตัดมาอันนี้ เว้ย นี่เพิ่งซื้อมา เอาวางลงนะ นี่เอาวางลงฟับ บีบ เสร็จแล้ว แม่งแน่นด้วย โคตรดี อย่างชอบอันนี้ผมใช้บ่อยสุดเลย อันนี้ลองมา แต่จริงๆหยิบมานานๆที ใช่ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าลืมล็อกอะนะ ความบันเทิงเกิดเลย พร้อมที่จะหลุดออกมานะครับ แต่ถ้าล็อกแล้วคือจบเลย อันนี้ 599 บาท อันนี้ก็ใกล้เคียงกัน 599 หรือ 600 ผมจำไม่ได้ ราคาไล่กันเลย 2 รุ่นนี้ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ใช่ละ ไม่ชอบเลย มันใช้งานยาก แต่มีอีกแบรนด์หนึ่ง นี่ผมใช้อยู่กับ MSX นี่ Mototech ผมชอบเขาเรื่องหนึ่งเว้ย ลักษณะเขาเป็น Quick Lock เหมือนกัน ใส่นะ เราก็ล็อกปกติ เห็นไหม อยู่แล้ว การปรับอะไรก็เหมือนกันแหละ หมุนตรงนี้เอา เพื่อเซตค่าว่ากว้างเท่าไหร่เนาะ ทีเนี้ย ข้อดีเว้ย บางทีอะคุณใส่แล้วคุณลืมล็อก เห็นปะ ลืมล็อกอะยังไม่ค่อยอยากจะหลุดเลยนะ แล้วก็สองคือเขาบีบ เขารัดเยอะเนาะ พื้นที่รัดเขาเยอะ ก็เลยรู้สึกมั่นใจนิดนึง แต่ข้อเสียก็มี ขออภัยครับ ข้อเสียมี อันเนี้ยทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ คือตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย มันเขาเล็กมาก เขาเล็กเราไม่รู้ว่าเขาจะหลุดเมื่อไหร่เนาะ เห็นไหม ดูด้วยกัน เห็นไหม เนี่ยเริ่มคอนละ แต่เขามีตัวใหม่ที่เขาออกมานะ แต่ก็ตรงนี้ก็เล็กเหมือนเดิม แต่ข้อดีคือ เขาเพียวดีอ่ะ เขาเตี้ยๆดี เขาเตี้ยๆ นี่เตี้ยๆแค่นี้ใช้ได้ละ ใช้ดี ใช้ดี ผมก็ชอบ แต่ว่า เขาใช้กับคันนี้เนาะ เห็นไหมครับ แป้นเขาจะสูงหน่อย แต่ก็ด้วยความสูงเขาก็ได้ความอิสระในการปรับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเนาะ เราปลด อย่างก็อิสระดี ปรับขึ้นปรับลง ปรับชิด ปรับห่าง ว่ากันไปก็อิสระระดับหนึ่งแหละ เอ้า ก็ ดี ถามว่าชอบอันไหนก็ อันนี้ชอบที่สุด ลองมาอันนี้ แล้วก็ ลองมาคืออันนี้ เพราะว่าแค่รู้สึกว่า คอเขาเล็กไปหน่อยแต่อื่นๆอะ work เลยดีมาก โอเคส่วนอันนี้ก็ ใครอยากได้ก็อยู่โคราชก็ทักมาครับเดี๋ยว เอาแบ่งปันกันไปใช้ครับไม่ได้คิดเงินนะ ตัวล็อกด้านล่างมีอยู่ เดี๋ยวถ้ามาก็เดี๋ยวใส่ให้ โอเคขอบคุณครับ